ตุ๊กเดือนเต็มไม่ทอดทิ้งภรรยาเอสกันตพงศ์หลังเจ้งข่าวสามีออกจาก ICU เรียกว่าเหล่าแฟนๆต่างส่งกำลังใจให้กับคิตตี้คิตติน่าหรือภรรยาของพระเอกดังเอสกันตพงศ์จึงได้มีการเผยภาพแรกสามีหลังอาการวิกฤตขณะที่ลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงในโรงพยาบาลและล่าสุดทางด้านภรรยาเอสก็ได้ออกมาอัปเดตล่าสุดเอสกันตพงศ์ได้ย้ายจากห้อง ICU มารักษาตัวที่ห้องปกติแล้วโดยทางด้านคิตตี้คิตติน่าได้โพสต์ข้อความว่าเราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าการรักษาเอสตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ICU มาอย่างห้องพักปกติแล้วนะคะอีกทั้งงานนี้ตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างตุ๊กเดือนเต็มก็ไม่ทอดทิ้งได้โผล่ IG ภรรยาเอสกันตพงศ์หลังเจ้งข่าวดีสามีออกจาก ICU โดยทางด้านตุ๊กเดือนเต็มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า Recovery soon ค่ะแปลเป็นภาษาไทยว่าขอให้ฟื้นตัวเร็วๆนะคะ